สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์ให้เข้ามากดติดตามมาให้กำลังใจกันนะครับ EP นี้นะครับผมจะเป็นพระเครื่องหลักสิบนะครับผมยืนเพดานที่130 บาทเหมือนทุกๆ EP นะครับผมเมื่อวานก็ได้ลงพระ6องค์ไปนะครับ ผมก็ได้ไปเช่ากับพี่ท่านหนึ่งมาที่ตลาดนัดนะครับเราก็ได้พูดคุยกันนะครับ กับเศรษฐกิจที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะครับก็ถือว่า บางอาชีพก็กระทบนะครับบางอาชีพก็ไม่กระทบก็ไม่ว่ากันนะครับเราได้พูดคุยก็ได้คัดมานะครับผมดูแล้วนะครับผมพอที่จะแบ่งปันได้ก็คัดมา6องค์นะครับได้เท่านี้ นะครับผม เดี๋ยวผมจะพามาดู EP ที่แล้วนะครับผม ลงไปให้ดูแล้วนะครับผม จะมี6องค์นะครับคือองค์นี้นะครับองค์ที่1นะครับผม อันนี้เลี่ยมไว้เรียบร้อยนะครับเลี่ยมสวยเลยนะครับเลี่ยมกันน้ำไว้นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่5ฝั่งหนึ่งเป็นหลวงพ่อ พระพุทธโสธรนะครับผมเดี๋ยวน้องจะลงกล้องให้ดู <coughs> นะครับผมเพราะว่า พี่เขาเปิดแค่30 บาทนะครับติดป้ายไว้เลย30 บาทอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นองค์ละ100องค์ละ50อะไรเงี้ยนะครับผมก็จะคัดมาองค์ละ30 บาทนะครับพอที่จะ ช่วยได้นะครับผมคัดพอที่จะมีช่องทางพอที่จะเป็นพระแท้อะไรเงี้ยนะครับพอที่จะสามารถ แบ่งปันพี่ๆได้ก็จะคัดมานะครับใน6องค์นะครับดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบแล้วค่อยเช่านะครับผม ครับผมศึกษาก่อนสะสมนะครับผมก็เป็นมือสมัครเล่นกันแล้วกันนะครับไม่ใช่มืออาชีพนะครับ ถ้ามีพี่ๆมาขอแบ่งน้องก็จะแบ่งให้นะครับถ้าไม่มีน้องก็เก็บนะครับด้วยความที่ เราเนี่ยชอบในพระเครื่องอยู่แล้วนะครับผม หลังจากที่เราทำงานประจำเสร็จนะครับผมว่าเว้นว่างว่างเว้นแล้วก็จะมาดูพระนะครับผมอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาดูกันเลย ขออนุญาตนะครับ ผิวมิติมากครับผิวมีมิติมากองค์นี้ โอ้โห ใช้พุทธคุณนี่ดีเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเลี่ยมไว้เรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับเอาไปใช้ได้เลย ด้านหลังเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่5ด้วยส่วนตัวน้องศรัทธาท่านอยู่แล้วนะครับ เสด็จพ่อนะครับ ที่แผงพี่เขามีหลวงปู่สุดด้วยนะ หลวงปู่สุดวัดกะหลงแต่น้องดูแล้วก็คือยังไม่ใช่นะครับยังไม่ใช่แบบที่เล่นกันนะครับก็ยังไม่ได้เช่ามานะครับ เดี๋ยวมีโอกาสไปดูตลาดนัดแต่ดู มาแบ่งปันพี่ๆให้อีกนะครับผม สนใจองค์ไหนก็แคปนะครับแคปภาพแล้วก็ทักมาถามน้องใน Messenger นะครับ Facebook บอยบางบัวทองนะครับหรือจะเป็น ID Line นะครับ0959031275นะครับ องค์แรกเนี่ย องค์นี้แหละก็ได้แบ่งปันกับพี่เขามานะครับ พอที่จะสามารถแบ่งปันได้พี่ๆได้นะครับ องค์แรกผ่านไปนะครับนี่นะฮะ โอเคอยู่นะผมว่าเลี่ยมพลาสติกอะไรเรียบร้อยแล้ว นะครับมาองค์ที่2 6องค์แรกที่น้องรีวิวนี่คือพระที่ได้เช่ามาเมื่อวานนะครับที่ได้ขอเช่ากับพี่ท่านหนึ่งมานะครับ พอที่จะ ดูแล้วฟอร์มพระนะน่าจะไปได้แล้วก็แล้วกันนะครับผม ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อโสธรด้านหลังเป็น พระครูโสภิตนะครับเจ้าอาวาสวัดลำหิน เนี่ยเลี่ยมเรียบร้อยนะครับเลี่ยมดีด้วยนะครับเนี่ยเลี่ยมสวยเลย นะครับห้อยขึ้นคอได้สบายนะครับนี่ เหรียญตึงนะครับดูฟอร์มแล้วนะครับพระแท้นะครับผม นะครับมาเรามาดูเหรียญกันนะครับเหรียญนี้เงามากนะครับน่าจะเป็น เหรียญชุบ เหรียญฝาบาทไหมน้องไม่แน่ใจนะครับฝาบาทกระไหลทองไหมนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกัน คือจะเป็นเหรียญชุบนิกเกิลก็ไม่แน่ใจนะ ดูเส้นเสี้ยนนะครับ หลังจากที่มีพี่ๆนะครับปิดนะครับ ได้มาเช่าพระอย่างสมมติว่ามาเช่าวันนี้นะครับพรุ่งนี้น้องส่งเลยนะครับ พรุ่งนี้น้องส่งให้เลยนะครับก็น่าจะ2วันน่าจะถึง นะครับมีน้องก็จะมีลูกค้า นะครับมีพี่สาวท่านหนึ่งที่อยู่ในโคราชนะครับท่านก็จะสั่งประจำ ดูเสร็จปุ๊บท่านก็จะแคปแล้วก็ถามนะครับเช่าประจำนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับพี่สาวที่น่ารักที่โคราชนะครับ ก็เมื่อเช้าได้ไปส่งให้พี่เขาแล้วนะครับ น่าจะ2วันน่าจะถึงนะครับ วัดลำหินดูพื้นเหรียญนะครับนี่ อันนี้องค์ที่2นะครับสวยอ่ะผมว่า ดูเลี่ยมสิพี่ๆเลี่ยมอ่ะเขาเลี่ยมดีด้วยนะเนี่ย เลี่ยมดีด้วยเลี่ยมแบบ ดูสิ แค่กรอบก็เกินร้อยแล้วมั้งเนี่ย เหมือนกับพี่เขาคงไปเหมามาแหละผมก็ถามว่าพี่ทำไม เหมือนกับเราก็ไปหาเอาเองอ่ะใช้ประสบการณ์ใช้ความรู้ตัวเองแล้วไปหาเองเขาแปะป้ายไว้30ทุกองค์อะไรเงี้ยเราก็ไปคัดเอาเองชอบองค์ไหนก็คัดเอานะครับ ไม่ต้องมีการประกันกันนะครับผมจ่ายตังค์ก็คือใช้ตังค์เลยแล้วก็มาประกันตัวเองนะครับใช้ความรู้ประกันตัวเองนะครับผม โห เอ๊ะผมไม่เคยเห็นเลี่ยมกรอบแบบนี้นะสวยอะ เป็นลายถักด้วยครับเนี่ย สวยจัง นี่แหละตอนผมเห็นน่ะองค์เนี้ยผมเอ้ย เลี่ยมดีจังเลย30จริงๆเลยผมถามพี่เขา บอก30ทุกองค์เลยน้องก็พูดคุยกันอยู่ช่วงนี้ก็ นะครับ เศรษฐกิจก็เข้าใจกันอยู่แล้วก็อันไหนช่วยได้ก็ช่วยนะครับนี่ผ่านไป2องค์ นะครับมาองค์ที่3ร็อกเก็ตนะครับรูปถ่ายหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอศรีสะเกษนะครับด้านหลังมีตะกรุด3ดอกนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวน้องลงกล้องให้ดูนะครับ องค์นี้ก็ได้เช่ามาจากพี่ชายท่านหนึ่งเหมือนกันนะครับเมื่อวานนะครับเช่ามา6องค์นะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆรู้จักหลวงพ่อมุมอยู่แล้วนะครับวัดปราสาทเยอนะครับ ศรีสะเกษนะครับ จังหวัดศรีสะเกษตะกรุด3ดอกนะครับ ร็อกเก็ตนี่เก่ามากนะครับเลี่ยมเก่ามากผมว่าน่าจะ หลายปีนะครับนี่ดูจากการเลี่ยมเป็นไงเลี่ยมพลาสติกกันน้ำรุ่นเลี่ยมโบราณเลยครับนี่ เลี่ยมโบราณเลยด้านหลังเป็นตะกรุดนะครับ หลวงพ่อมุมไม่ต้องห่วงครับพุทธคุณ นี่นะครับองค์นี้น้องก็ได้เช่ามาจากพี่ท่านนั้นนะครับ เช่ามา6องค์นะครับองค์ที่4นะครับผม องค์ที่4นะองค์นี้ก็ได้เช่ามาเมื่อวานพร้อมกันนะครับองค์ที่4มา ผมก็คนทำงานหาเช้ากินค่ำนะครับไม่ได้มีกระตังเยอะนะครับก็อันไหนช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะครับเราพูดคุยกันแล้วก็ได้เช่ามา6องค์ อย่างที่ว่าบางคนหาพระหลักก็ถ้าไม่มีพระสายที่ตัวเองเล่นก็ไม่ได้สนใจนะครับแต่ผมเนี่ย นะครับผมก็จะไปดูพระที่ตัวเองจับต้องได้ในราคาหลักร้อยหลักสิบมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับผมถ้ามีหลวงพ่อสุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นสายที่ตัวเองเล่นก็ จะเช่ามาอยู่นะแต่ว่าเมื่อวานก็ไม่มีนะครับก็มีอยู่องค์2องค์เราดูแล้วก็คือยังไม่ใช่แบบที่เราเล่นกันก็ขอผ่านก่อนอะไรเงี้ยนะครับผม ส่วนพระย่อยแบบนี้เราคิดว่าพอที่จะมาแบ่งปันได้นะครับ ดูฟอร์มแล้วให้พระแท้ดูฟอร์มแล้วเป็นพระย่อยๆไม่เป็นไรนะครับ อันไหนช่วยได้เราก็ช่วยนะครับแล้วเราก็จะมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับไปบูชาต่อนะครับผม เหรียญนี้ก็ฟอร์มดีนะผมว่าสวยนะครับนี่ ปี34นะครับนี่นะครับผม องค์ที่4ผ่านไปองค์ที่5พี่เขาบอกว่าเป็นหลวงพ่อน้อยลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมเป็นคนสร้างนะอันนี้ผมก็ไม่มีความรู้นะครับพี่ๆดูแล้วก็ พิจารณากันเอาเองเลยนะครับผมเดี๋ยวน้องจะลงกล้องให้ดูก็แล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ เคยเห็นแต่ปี2482อะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพครับ อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ก็ได้ช่วยเช่ามาไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นะครับผ่านไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับพี่ๆลองพิจารณาดูกัน นะครับผ่านไม่ผ่านไม่เป็นไรผมก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละครับ เราจะไม่คะยั้นคะยอขายนะครับอุ้ยพระแท้อุ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่นะครับพิจารณากันได้เลยนะครับลงกล้องให้ดูดูแล้วเสร็จชอบก็เช่านะครับไม่ชอบไม่เป็นไรครับผมก็จะเก็บไว้อย่างนี้แหละนะครับผม เราจะไม่มีการกลับไปอุ้ยขายพระอย่างนี้ไม่มีทางครับพี่เอาตังค์ผมไปใช้ได้เลยครับไม่เป็นไรผมประกันตัวเองนะครับ เพราะเจตนาผมคืออยากช่วยพี่นะครับ อยากช่วยพี่นะครับค่าเช่าที่ค่าข้าวค่าน้ำก็ยังดีนะครับพี่ๆผมก็ไม่ได้มีกระตังเยอะนะครับ อันไหนเราช่วยได้ก็ช่วยนะครับ นี่นะครับพี่ๆอ่ะ3 4 5องค์ที่5ต่อไปครับปิดท้ายองค์ที่6ที่ผมได้เช่ามาเมื่อวานนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับมาดูกันนะครับผมEP ที่แล้วนะครับผมลงไปนะครับ ก็คือผมยกมา6องค์ก็อยากจะปล่อยทั้ง6องค์เลยนะครับ โดยบวกแค่220 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมค่าส่งนะครับ ทุนมา200ก็จะบวกแค่220 บาทนะครับ ถ้าพี่ๆจะปิดผม6องค์ทีเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าจะมาแยกย่อยก็อาจจะเป็นองค์ละ100อะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาพิจารณากันเดี๋ยวเรามาพูดคุยราคากันอีกทีหนึ่งนะครับผม จริงๆใจก็อยากจะให้ยก6องค์เลยนะ ไหวไหมนะครับลองดู อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใน6นะครับที่ได้เช่ามาเมื่อวานนะครับ ดูกันทุกซอกทุกมุมหลวงปู่ทวดนะครับพระนิรันตรายแคล้วคลาดปลอดภัย มาดูใบตัดนะครับนี่นะครับ นี่ สวยงามมากนะครับสวยงามมากนะครับนี่ มาดูด้านหลังนะครับส่องเห็นทุกซอกทุกมุมครับจะได้พิจารณาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ ดูเป็นไงครับขอบปิ้นนะครับเนื้อว่านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้าง ชุบ นี่แหละ6องค์นี้แหละนะครับที่น้องได้เช่ามานะครับเมื่อวานนี้พิจารณากันแล้วเป็นยังไงบ้างต่อไปก็จะมาดูพระที่เรามีอยู่แล้ว นะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะ อันนี้เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับแต่ของเดิมคงเลี่ยมทองมานะครับพระเลี่ยมทองมานะครับเพราะว่าเป็นคราบ เทียนนะพี่ๆเดี๋ยวนะเดี๋ยวลองจะส่องให้ดู เนี่ยเป็นคราบเทียน หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนี่ add ID Line นะครับ ID Line 0959031275 เป็น ID Line นะครับนี่โค้ดเลขอยู่นี่นะครับ ID Line แล้วก็ Facebook บอยบางบัวทองนะครับทัก Messenger ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับ นี่ครับเลี่ยมเนี่ย ขอบเทียนเห็นไหม หลวงพ่อ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับนี่119นะครับ เลขโค้ดสวยด้วยนะครับนี่องค์นี้นะครับผม ไปกันต่อเลยครับผมพระมหาสมชายวัดเขาสุจิมนั่งในใบโพ นะครับ จันทบุรีนะครับ เนื้อสวยมากนะครับเนื้อจัดมาก นี่ดูเนื้อพี่จะให้ดูเนื้อ เม็ดขาวๆดำๆเหลืองๆแดงๆเนี่ยมวลสารดีนะครับ สร้างเจดีย์นี่ครับวัดเขาสุจิม จันทบุรีนะครับ นี่ครับไม่เห็นทุกซอกทุกมุมกันไปเลยนะครับ อันนี้พิมพ์สมเด็จด้านหลังเป็นหลวงพ่อคูณนะครับมาเรามาดูกัน มีตะกรุดหนึ่งดอกอยู่ตรงนี้นะครับ มีตะกรุดด้วยนะครับ พระสร้างในปีไหนน้องระบุไม่ได้นะไม่ชัดเจนนะครับน้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พี่ๆท่านใดดูก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าสร้างที่นี่วัดนี้วัดนี้นะครับผมคิดว่าน่าต้องมีพี่ๆที่มีความรู้แน่นอนนะครับเข้ามารับชมแล้วก็ ให้กำลังใจกันนะครับ บอกน้องได้นะครับ แล้วก็จะได้เป็นความรู้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นหลังยัน5นะครับ มา อันนี้ อู้เนื้อสวยจัง ผมชอบเนื้อแบบนี้ไม่รู้เป็นไร ผมมีอยู่หนึ่งองค์จัดมาก อยู่ในซองข้างบนนะครับ ไหนนอ ใช่ละ เนื้ออย่างกับสมเด็จ บางขุนพรหมเลย นี่พี่ เนี่ย อีกองค์หนึ่งนะฮะให้พี่ ผู้หญิงนะครับ ที่อยู่โคราชเช่าไปแล้ว เนื้อจัดมากนะครับ อันนี้เสด็จพ่อนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับ พระทางใต้นะครับนี่พ่อท่านคล้าย วาจาสิทธิ์นะครับ นี่ ผงพุทธคุณนะครับ อันนี้ที่ไหนเนาะ ตำบลบางน้ำจืดสมุทรสาครอ๋อ วัดเทพธงชัย ขอรู้เพิ่มเติมได้นะครับขอรู้เพิ่มเติมกับน้องได้นะครับกับน้อง รีวิวให้นะครับ EP นี้ขอเป็นพระผงก่อนนะครับ EP ต่อไปจะเป็นพระเหรียญนะครับเพราะว่าวางไม่หมดนะครับพื้นที่มีจำกัดนะครับกระบะเล็กนะครับ ต่อไปเป็น พ่อพญาพิชัยดาบหักนะครับเหล็กน้ำพีนะครับนี่ อีกฝั่งหนึ่งเป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ รุ่นรวยไม่เลิกนี่นะครับ โอเค ครับ พระกิ่งเหลือองค์เดียวนะครับพระกิ่งเดี๋ยวลง EP หน้านะครับ พระกิ่งเหลือองค์เดียว พี่ท่านหนึ่งเช่าไปแล้วนะครับองค์หนึ่ง สีดำ อันนี้เป็นซิลลีนะครับ เก่ามากนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ เป็นรอยนิ้วมือนะครับคนกดพิมพ์นะครับ ไปกันต่อเลยนะครับ พระคำ วัดห้วยสัก ประจวบคีรีขันธ์เนาะ ด้านหลังเป็นองค์พ่อจตุคาม อ่ะมาที่สายมหาเสน่ห์นะครับ องค์พ่อขุนแผนนะครับ นี่ นี่นะครับ สายมหาเสน่ห์ต้องมาแล้วนะครับ นี่ ต้องปิดแล้วนะครับ นี่ พระปิดตาหลวงปู่โสกัสสโปนะครับ เม็ดขนุนลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่ โอ้มวลสารนี่ องค์พระประธานกับสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ นี่ เป็นพุทธซ้อนนะครับ นี่นั่งซ้อนกันนะครับ ถ้ามีพี่ๆปิดนะครับ น้องจะส่งรูปให้ดูก่อนทุกครั้งนะครับ จะส่งรูปให้ดูชัดๆ แล้วก็รีวิวนะครับ แค่องค์ที่จะซื้อนะครับ รีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เสาห้านะครับ โค้ดดอกบัวนะครับ นี่ ลืมนะครับ ID Line 0959031275 นะครับ แล้วก็ Facebook บอยบางบัวทองนะครับ ส่ง Messenger มาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ชอบองค์ไหนแคปแล้วครับ แคปได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมรุ่นหนึ่งครับวัดบัวขวัญนนทบุรีนะครับนี่ ปี45นะครับพระปีลึกอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้ก็จะเป็นภาพหงส์นะครับแล้วก็ 6 องค์แรกที่น้องรีวิวไปก็คือได้เช่ามาเมื่อวานนะครับผมถ้าชอบองค์ไหนก็แคปแล้วก็ทักมาถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ID Line 0959031275ครับหรือว่าจะเป็น Facebook บอยบางบัวทองก็ได้นะครับสำหรับ EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกดแชร์กดไลค์ให้กดติดตามให้นะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ